ทอง เขามองมือของตัวเอง ในฝันเขาจับมือกับชายคนหนึ่ง ในโลกจริงมือเขายังกำแน่นโดยไม่รู้ตัว คีส เขาพึมพำ ถ้าคุณเคยล้ม ผมจะเดินต่อแทนคุณ หน้าต่างเวทมนต์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชื่อ ออสการ์ เลเวล 2 พลังแห่งหัวใจ 26/26 คุณธรรม 1 ทับ หมายเหตุ ภาพฝันจากอดีตผู้ถือเวทได้รับคำเตือนแห่งความเสียสละ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของช่วงใหม่ในหัวใจของเขา เขาไม่ได้เดินเพียงเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่เพื่อผู้ที่เคยพลาด และผู้ที่ยังมาไม่ถึง ด่านเงามืด เงาในใจและการให้อภัย รุ่งเช้าในโลกเวทมนต์ไม่เหมือนโลกเดิม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสว่างใส แต่มีลายหมอกวิ่งวนเหมือนลายหมึก เสียงนกเวทมนต์ร้องคล้ายเสียงดนตรี และลมมีกลิ่นมิ้นท์อ่อน หาหะ ลูเมียยืดตัว